ยังไงอ่ะจะทำให้เกิดรวยหรือเกิดจน แม้แต่ชาติหน้าพ่อยังบอกเลยนะเมื่อกี้ที่โยมคิดเป็น ใช่ไหม ถามคนจนคนรวยพ่อบอกอ้าวก็ในโลกมีคนจนคนรวยเกิดมาก็ไม่รู้คนจนคนรวยก็มีสองอย่างถาม <laughs> แล้วพ่อพูดเรื่องคนจนคนรวยเขาถามปัญหาไง <laughs> นี่เรื่องที่พ่อพูดมาเนี่ยเขาเรียกว่าตอบปัญหาผ่าเปรี้ยง แล้วพิมพ์เป็นหนังสือออกมา ตั้งแต่เล่าประวัติท่านเองตั้งแต่เลี้ยงน้องมาจนโตจนน้อง ไปเรียนเมืองนอกแล้วจนจบแล้วพ่อก็ออกมาเนี่ยแล้วก็มาอยู่ใต้ต้นไม้สบายกว่าพ่อพูดงั้นด้วยนั้นน่ะ โยมจับละเอียดได้ไหมอ่ะ หรือฟังลอยๆเฉย จริงๆพ่อพูดภาษาไทยหมดนะเนี่ยมาก่อนจะมาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ฟังจับใจความไม่ได้ก่อน ไอ้มันเมาไงมันสมองเรามันห่วงบ้านห่วงช่องห่วงร่ำห่วงรวยห่วงมั่งห่วงมีอยากร่ำอยากรวยหมดมาเลยเมาไปหมดเลย แต่ตอนนี้เราก็มันคลายไปเยอะมันเลยฟังชัด พูดเรื่องเดียวกันนั่นน่ะ แล้วพ่อพูดภาษาไทยนะโยมว่าพ่อพูดภาษาอะไรฮะภาษาแขกหรือภาษาจีนไม่ใช่พูดภาษาไทย ไอ้ที่เราฟังไม่รู้เรื่องเพราะฟังเราฟังไม่รู้เรื่องเพราะเราเมาไง ในมันสมองเรามีอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ มันมีโน่นน่ะห่วงบ้านห่วงช่องห่วง สมบัติข้าวของห่วงพี่ห่วงญาติห่วงน้องครบไปหมดมาเลยเมาไปหมดเลยไง แล้วพอตรงนั้นเบาบางมาห่วงกามคุณห้ารสกลิ่นเสียงอีกรสอร่อยอ่ะ ห่วงอีกรสอีกติดอีกเมาอีก ลาภยศสรรเสริญเมาอีก นั่นน่ะไอ้เรื่องที่ยังไม่เกิดวันนี้ไม่คิดคิดนู่นวันหน้าจะมาถึงวันนี้แล้วคิดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วนู่นเอามาวันนี้มาเลยยุ่งไปหมดเลยไง ใช่ไหม <laughs> ไม่โยมเข้าใจว่าพูดภาษาไทยถ้าโยมเอาปัจจุบันนี้เช้าตื่นขึ้นมาถึงป่านนี้โยมมีอะไรยุ่งบ้างอ่ะไม่มี เนี่ยถ้าตื่นมาเนี่ยมาถึงป่านเนี้ยมีอะไรยุ่งไหมอ่ะไม่อ่ะ แต่มันสมองมันเอาโน่นเนี่ยอดีตที่ผ่านมาถ้าคน60-70แล้วเนี่ยมันไม่ไปข้างหน้าแล้วพอมันหมดแรงแล้วมันเอาแต่ข้างหลังมาคิด 60-70แล้วเนี่ยมันจะเอาแต่เรื่องหลังมาคิดอดีต แต่ถ้าอายุสัก20 30 40ก็เอาอนาคตมาคิด ไม่คิดปัจจุบันน่ะ ปัจจุบันเนี่ยควรจะต้องทำ และที่แก้ไขได้คือปัจจุบันแต่คนไม่ทำไงใช่ไหมพอไม่ทำเสร็จแล้วถ้าโยมทำปัจจุบันนี้ดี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 ใช่ไหมอนาคตดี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 แล้ว ทำปัจจุบันนี้ดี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 แล้วอดีตก็ดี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 แล้วโยมว่าอนาคตเป็นยังไง ฮะ มันแค่นี้เองอะจริงๆแต่มันทำไม่เป็นไง อนาคตถูก ปัจจุบันถูกต้องถูกต้องถูกต้องอดีตถูกต้อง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 อนาคตถูกต้องไหม ฮะ จริงๆมันอยู่แค่นี้นะแต่คิดไม่เป็นหรอก ถ้าไม่เป็นยาของพระเจ้าไม่เป็นยาของโพธิสัตว์ไม่ใช่เป็นยาของสัตบุรุษคิดไม่เป็นมุมเนี้ย โยมมาคิดเป็นไหม คิดไม่เป็นหรอก แล้วจนดีอย่างเงี้ยมาลูกคนจนกับคนรวยอย่างเงี้ยอ่ะ ลูกคนจนกับคนรวยเงี้ยโยมคิดดูสิ ถ้าคนธรรมดาแยกแยะไม่ออกนะโยมอ่ะลูกคนรวยเป็นไง แล้วลูกคนจนเป็นไงมันคิดง่ายๆอ่ะ ลูกคนจนต้องปากกัดตีนถีบใช่ไหม มันไม่มีไอ้โน่นไม่มีนี่ขาดแคลนใช่ไหมมันต้องหากินหาอยู่ใช่ไหมมันแข็งแรง ไอ้ลูกคนมีมันมีตัวช่วยหมดเลยมันอ่อนแอ แล้วย่ออ่อนแอมากไปยังไงอ่ะเป็นอีเดียตป่ะ อันนั้นก็มีคนทำอันนี้ก็มีคนทำอันนี้ก็มีคนทำอีเดียตไหม คนนี่มันอะไรก็ไม่รู้ อาตมาไม่ได้ฐานะดีมากมายหลานอาตมา9 ขวบก้นเลี้ยงก้นไม่เป็นเลย อาตมาตกใจนะไปบ้านอาตมาทิ้งบ้านมานานเลย ไปถึงบ้านแม่บอกนี่อันฉันนะ9 ขวบเลี้ยงหลานไม่เป็นเลยอะไรวะ อาตมาคิดตกใจเลยนะ ก็พี่น้อยมาถึงห้องน้ำเลยไง พี่น้อยมาถึงที่จะกินข้าวเลยบอกเลยไงนี่ขนาดไม่ได้มีมากมายนะโยมแค่มีนิดๆหน่อยๆนะแค่พอเลี้ยงตัวเองได้นะอาตมาว่าไม่ได้ฐานะดีเด้อเลยนะ ไม่ได้เอาใจขนาดนี้เลยอะ และไอ้คนมีจริงๆอะ มันจะโชคร้ายเท่าไหร่อะ และไอ้คำว่าโชคร้ายนี่คือทำงานไม่เป็นไงใช่ไหมช่วยตัวเองไม่เป็นเลยไงโยมคิดดูสิโยมช่วยตัวเองไม่เป็นเลยจะอยู่ยังไงอะเดี๋ยวพ่อตายแม่ตายเพราะคนต้องตายก่อนใช่ไหมใช่ไหมเรามีแม่มีพ่อต้องตายก่อนเราเราต้องทำอะไรให้เป็นและช่วยตัวเองให้ได้ ลูกคนรวยทำไม่เป็นเลยไงโชคร้ายใช่ไหมโยมว่า ถ้าลูกคนจนช่วยตัวเองได้พ่อแม่ตายก็สู้ได้ใช่ไหมถ้าทำได้ทำนาเป็นทำสวนเป็นค้าขายเป็น ขายเป็นแม่ค้าขายของเป็นแม่ตายก็ช่วยตัวเองได้เพราะมันทำมานานแล้วไงเพราะมันจนไง โยมไม่ดีกว่าไหมอะ ฮะ เนี่ยเห็นไหมไอ้คนจนคนแต่คนในโลกคิดไม่ออกนะ คนคิดจะเป็นคนรวยหมดแหละเพราะรวยมันสบายคิดงั้นน่ะพอสบายแล้วไปไหนโยมรู้ไหม พอสบายแล้วไปหาอบาย พอหาอบายแล้วไปไหนเรารู้ไหมไปที่ต่ำ ที่ต่ำที่ไหนไปหานรก ฟังจนแจ้งพูดไม่ตื่น <laughs> สุดท้ายไอ้สบายสบายมาอบายสุดท้ายเราต้องทำงานเราเป็นชาวอโศกนี่เราโชคดีเรามาเจอพ่อท่านเจอบริษัทเนี่ยท่านขอให้เราขยันทำงานพ่อขยันแล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์ขยันสร้างขยันทำอะไรแล้วให้มีส่วนเหลือเราทำเราแข็งแรงเรามีส่วนเหลือแล้วได้จุนเจือสังคมบ้างเรากินเราอยู่น้อยใช้น้อยใช่ไหมเราจะมีส่วนเหลือจุนเจือสังคมแล้วเราจะไปหลักเขาเห็นเรากินง่ายอยู่ง่ายบำรุงง่ายเลี้ยงง่ายในวันนะก้าวเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมักน้อยสันโดษขัดเกลามีศีลเคร่งมีอัธยาหน้าเลื่อมใสไม่สะสมยอดขยันในตำราเขาว่าไว้อย่างนี้ อาตมาชาวโศกเขาถึงแล้วนะ ไอ้ที่พูดมาทั้ง9อย่างชาวโศกถึง กินง่ายอยู่ง่ายเมื่อกี้พ่อยังพูดคำเลยนอนใต้ต้นไม้สบาย เมื่อกี้ พอพูดทั้งสร้างสาธารณะเสร็จแล้วใช่ไหมสร้างสาธารณะเสร็จจนน้องไปโรงเรียนหมดเลยไปห้องไปเมืองนอกเมืองนาเรียนกันจนโตมามีบ้านมีช่องแล้วใช่ไหมแล้วพ่อบอกว่าอยู่ใต้ต้นไม้สบาย แต่ทุกวันนี้ชาวอโศกไม่มีโอกาสนอนใต้ต้นไม้แล้วเขานิมนต์ไปไหนเขาเตรียมไว้รับพร้อมแล้วไงเมื่อก่อนนี้มีเมื่อก่อนนี้ไปตรงไหนไม่พร้อมมีต้นไม้มีกฎในการที่ต้นไม้ได้ทุกวันนี้ไม่มีสิทธิ์นะอาตมาสังเกตดูเป็นนักบวชเนี่ยอาตมาบวชมาใน15 พรรษาเต็มเลยเนี่ยสังเกตดูอะไปตรงไหนไม่ต้องนอนใต้ต้นไม้เขาไม่ยอมให้นอนแล้วไง เขาเตรียมไว้เรียบร้อยเลยไปนอนตรงนี้นะท่านนอนตรงนี้นะเมื่อก่อนนี้ไปบ้านตรงไหนต้องไปหาที่เตรียมเองนอนใต้ต้นไม้พอใจนะอาตมาพอใจตรงนั้นนะแต่ตอนนี้เขาไม่ยอมแล้วไง ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ไปอะไรมันเตพาไปตรงไหนพิษโลกเนี่ย เขาสร้างไว้สวยเลยแหละ เขาบอกเนี่ยตั้งแต่สร้างมามีใครนอนขี้นกเต็มเลย แล้วเขาไปล้างเสร็จไอเราไปเห็นใต้ต้นยางโอ้มันน่าแรงใช่ไหมโอ้โหเขากวาดไว้อย่างดีเลยแม่มันน่านอนจังต้องไปนอนบนโน้นน่ะบังคับเราอีกอะ สร้างไว้อย่างสวยเลยไอ้เจ้าสองการบินอะไรของมันตรงนั้น เตพาไปสองเที่ยวตรงเนี้ยไอ้สบายเยอะแหมมันพอใจตรงนี้จังลมมันพัดเย็นทุ่งนาโล่งๆใช่ไหมแล้วต้นยางมันกำลังไม่ใหญ่มากเขาปลูกสัก 4-5 ปีมันก็ใหญ่แล้วละมีร่มแล้วมีโอ้โหมันสะอาดเตียนดูดีจังเลยแหมแล้วเหมาะใจยังไงนะไปเดินดู ทองไปนู่นไปบนโน้นเขากวาดไว้แล้วขี้นกเขากวาดต้องวันนึงกว่าจะสะอาดตั้งแต่ปลูกมาไม่มีคนไปพักเลย ก็ต้องไปตามเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบางหลายเรื่องหลายเราทำตามตัวเองไม่ได้นะบางทีอ่ะใช่ไหม เป็นนักบวชที่มันสุดยอดโยมพ่อบอกใต้ต้นไม้สบายไง อาตมาว่าพอได้อาศัยนะ เนี่ยทุกวันเนี่ยอาตมาว่าอาตมาจนแล้วดี อาตมาชื่อจนแจ้งนะไม่ใช่จนดีอาตมาเนี่ยพ่อตั้งชื่อจนแจ้งมันเข้าท่าดีเหมือนกันสุดท้ายโยมก็ฝึกเลยฝึกปัญญาให้มาถึงให้รู้ความจริงตามความจริงของชีวิตชีวิตเราไม่มีอะไรมากหรอกข้าวผ้ายาบ้าน ไม่มีอะไร มีที่กินมีที่นอนมีผ้ามียารักษาตัวมีที่หลับหน่อยพอแล้วสี่อย่างข้าวผ้ายาบ้าน และทุกวันนี้ขาดที่ไหนเมืองไทยสมบูรณ์จะตาย แล้วคุณจะไปลำบากอะไรไอ้ที่ลำบากเพราะความคิดไง ความคิดที่พูดเมื่อกี้ อนาคตยังไม่มาก็มาวันนี้อดีตที่ผ่านมาทุกข์ก็มาวันนี้เมื่อเลยทุกข์ใจตรงนี้ เห็นไหม ตามตัวเองให้ทัน แล้วพ่อก็พูดภาษาไทยด้วย ไอ้ที่เราฟังพ่อไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะเราเมาไงมันสมองเรามีแต่อะไรก็ไม่รู้พูดถึงญาติพูดถึงพี่พูดถึงน้องพูดถึงความฐานะดีเนี่ยมันสมองเราต้องคิดทำยังไงทบทวนยังไงจะพอเหมาะพอควรจะตัดสินตรงไหน เราเนี่ยจะมีสิทธิ์ตัดญาติพี่น้องได้แต่พี่น้องตัดเราไม่ได้อะ อาตมาแน่ใจเลยนะ เพราะเราปฏิบัติธรรมมาถูกทางไงถือศีล5มาถือศีล8มาได้ลดละมาได้ลดกามคุณ5ได้นิดๆหน่อยๆพอสมควรเนี่ยเราสามารถตัดพี่น้องได้นะเราไม่ต้องไปหาเลยได้นะ แต่พี่น้องตัดไม่เป็นหรอกโยมเชื่อไหม เนี่ยอาจารย์จะไปนครสวรรค์เมื่อไหร่เนี่ยเขาต้องหาข้าวตรงกินแน่นอนไม่ต้องไปทำอะไรเขาด้วยตรงจริงอะ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงของชีวิตที่พี่น้องมันตัดเราไม่ได้หรอกแล้วถ้าเราหัดให้หัดเสียสละไว้เนี่ยโยมเขาจะกล้าไม่ให้เรากินเหรอ อาตมาจะพูดย้ำไปบอกว่าคนให้เป็นที่รักไงตำราเขาว่าอย่างนั้นนะคนให้เป็นที่รักคนไปขอเขาเนี่ยเขารังเกียจ คนให้เป็นเจ้าหนี้นะโยม คนไปเอาเข้ามานี่ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมอาตมาย้ำบ่อยๆอาตมาจะพูดภาษาอาตมาแข็งๆขวางๆว่าโอ้ยคนให้เป็นเจ้าหนี้ คนเอาเข้ามาเป็นลูกหนี้ อาตมาเคยพูดบ่อยๆมาก่อนในย้ำเหมือนเสียงตกล่องว่าโยมไปเอาเข้ามา 1,000 บาท ไอ้คนให้ตังมาเนี่ยมีสิทธิ์ยกเลิกอ้าวยกเลิกให้ไม่เอานะแต่คนไปเอาเข้ามา 1,000 นี่ไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้นะ คุณไม่มีสิทธิ์ เพราะคุณยกเลิกไอ้เขาไม่ใช้นี่ไม่ได้แต่คุณเป็นฝ่ายให้คุณพูดได้ ใช่ไหม และสุดท้ายคุณต้องไปหัดเป็นผู้ให้อ่ะผู้เสียสละเสียสละทั้งที่รู้ว่าเสียเปรียบนั่นแหละคุณต้องทำให้ชาวโศกอาตมาว่าทำได้แล้วนะชาวโศกได้เข้าถึงตรงนี้นี่ไม่เข้าถึงตรงนี้เสร็จแล้วเราเป็นเจ้าหนี้แล้วไงนึกว่าเป็นเจ้าหนี้มันยิ่งใหญ่ป่ะโยมว่าไอ้คำว่าเจ้ายิ่งใหญ่ไหมอ่ะ และเจ้าหนี้ด้วย ฮะ สุดยอดไหมโยมว่าถ้าได้โยมหัดขยันประหยัดกินน้อยใช้น้อยเข้าไว้ทำงานมากๆตรงนี้ทำมากๆไม่เป็นไรสร้างบารมีสร้างกุศลให้ชาวโศกเพราะพ่อสร้างแผ่นดินพุทธให้เราแล้วทุกแห่งเรามีแล้วและทุกอย่างก็ครบแล้วแล้วก็ทำงานไปกินไปอยู่ไปทำปัญญาให้ชัดทำมันสมองให้ชัดลดละกิเลสลดอัตตาไปลดละสิ่งที่ติดยึดไปลดเราก็จะเบาลงเบาลงแล้วเราก็จะพ้นทุกข์ง่ายครับ หมดมันเตะ
จะ อาตมาก็ไม่ <coughs> อยากจะไปเป็นพระที่ <laughs> คน ถ้าฟัง ถ้าพอท่านเทศแล้วคนมา ล้นเลยเนี่ยพวกเราจะไปอยู่ยังไงเนี่ย พวกเราจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพูดความจริงแล้วคนมาตรึมเลยอะ แล้วเราจะเป็นยังไงตอนนี้ตอนป่านนี้เราจะอยู่ยังไง เนี่ยคงจะโอ้โห มันมีแต่หน้ามีแต่ตาทั้งนั้นเลยนะ <laughs> แต่ดีนะขอบคุณมากเลยที่คนเขา แม้จะบอกว่าที่ เหมือนจริงอะแต่มันไม่จริงอะ แล้วก็คนก็เยอะด้วย โอ้โห ช่วงวัน <laughs> อะไรสำคัญสำคัญ ไปเห็นอะไรที่ไม่จริงแล้ว ทำไมคนเยอะจังเลย เลยยิ่งจะไม่จริงหนักเข้าไปอีกเนี่ยยิ่งเยอะมากขึ้น แต่ถ้ายิ่งจริงมาก แต่ไม่บอกว่าจริงขนาดนี้แหละสาลีอโศกนะ คือไม่ต้องจริงไปกว่านี้ถ้าจริงกว่านี้เดี๋ยวหา จะไม่เหลือเท่าไหร่ แต่จริงได้ประมาณความหนึ่งจริงประมาณคำหนึ่ง แต่ถ้าจริงผาแบบเพราะท่านก็ยังเทศว่าถ้า ว่าท่านเทศความจริงเนี่ย ถ้าพูดทั้งหมดเลยแล้วไม่มี ไอ้นั้นไว้เลยนะ ไม่มีเก็บอะไรไว้บ้างเลย <laughs> แล้วก็ไม่มี ไอ้นั้นไว้บ้างเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน บอกว่า จะให้ตายภายใน7 วันก็ได้ ตายภายใน7 วันได้เลยนะ ก็พูดความจริงอะแต่ทำไมถึงตายเลย ก็ไม่สงสัยว่า ไอ้คนที่เขาคนที่ไม่กลัวตายนั่นแหละ ก็ถึงจะมา คนที่กล้าและไม่กลัวตาย แต่คนที่จะเอาตายเนี่ยเขากลัวตายกลัวกิเลสเขาตาย ที่คือจะพึงก็ขนาดที่จะ จัดการเลยนะคนที่พูดจริงมากๆเนี่ย เขาฆ่าเลย เนี่ยแต่ว่าคนที่ ถ้าคนที่เรารู้เลยว่า ประมาณเนี้ยคนเนี้ยประมาณเนี้ย แล้วกล้ามากเลยนะ ไม่กลัวเลยว่าแต่ละที่แต่ละที่จะ ถล่มยังไงเขาก็ไม่ ท่านไม่กลัวเลย ว่าที่อื่นเขาจะไม่ศรัทธาแล้วจริงๆแล้วเถรสมาคมเนี่ย ก็เป็น <laughs> นั่นแหละ เหมือนกับเป็นร้านค้าคู่แข่ง แต่ไม่ต้องมาแข่งหรอก ท่านไม่ได้มาแข่งไม่แล้วไม่คิดจะไปแข่งด้วย ไม่ได้คิดไปแข่งกับเถรสมาคมเลย แต่การทำเนี่ย ดีไม่ดีก็คือ มาช่วยทำให้คนนะแต่เขาคิดว่าเฮ้ยมาแข่งเดี๋ยว <coughs> นะเดี๋ยวทำให้คนให้หลงเข้าใจไม่ถูกอะไรเงี้ย ทั้งที่ตัวเองก็ นั่นแหละไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่รู้เนาะแต่ ก็ยังไปอย่างเงี้ยก็ยังไปคนที่ไม่รู้ก็เข้าใจว่า ยังไงยังไงก็คงไม่รู้ง่าย แต่ส่วนหนึ่ง คนที่เข้ามาได้เนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็คือไปสัมผัส แล้วไปเห็น ก็ขอบคุณที่ไป ทำความไม่จริงให้คน <laughs> ให้คนรู้ ก็คือถ้าไม่มีสิ่งนั้นเลยแล้วจะรู้ได้ไงว่าอะไรที่จริงหรืออะไรที่จริงกว่า นั่นก็ขอบคุณที่เป็นยอมเสียสละว่าไปทำให้คนว่าถ้าอย่างเงี้ย มันก็ได้ประมาณนี้มันไม่ถึงที่สุดหรอกมันไม่สามารถที่จะให้หลุดพ้น ได้อย่างแท้จริง ก็ขอบคุณที่เขาเสียสละว่าขอแค่นั้นแหละ ฉันได้แค่นั้นเนี่ยถ้าเขายอมรับถ้าท่านยอมรับนะว่าฉันก็ทำได้แค่นี้ บอกมาตรงๆบอกตรงๆแล้วก็จะได้ ตรงๆเหมือนกัน แต่เราก็บอกตรงๆนี่แหละแล้วเราก็ได้ตรงๆเหมือนกัน แต่ตรงของเราเนี่ยก็ตรงของทางโน้นอ่ะ มันตรงแบบคนละแนวกันอย่างตรงของเขาเนี่ยก็คือตรงแบบ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวถ้าตรงมากเดี๋ยวญาติโยมจะไม่ถวาย ถ้าตรงเกินแล้วเดี๋ยวญาติโยมเขาไม่ถวาย แล้วจะไปอยู่ยังไงอะ ไม่มีเลยสักบาทหนึ่งแล้วจะไปอยู่ยังไง ก็ไม่ได้เลยสักซองหนึ่งเทศทีไรทีไรก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่เหลือเลยถ้าเทศตรงมากก็จะ <laughs> เดี๋ยวมันจะหมดทางทำมา หาอยู่หากินอะไรไม่ใช่ไม่ได้หาอยู่หากินแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เขาจะอยู่ อย่างเป็นความรู้สึกว่าไปอยู่โคนต้น ยางนาอะไรเงี้ยต้น โอ้คิดแล้ว มันลำบากมันทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยชีวิตมัน อยู่ตรงไหนก็มีความสุขถ้าเราใจของเรามี ธรรมะและเราใจของเรารู้จักพอใจที่รู้จักพอแม้แต่เรื่องญาติก็ตาม เนี่ย ที่เราทำไมเรา ละญาติอาตมาทิ้ง มีโยมพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเปิดร้านไปทำกิจการให้สร้างกิจการให้ เราก็มาบอกไม่ต้องหรอก เพราะแล้วไม่บอกว่าให้ไปทำแล้วเดี๋ยวจะได้มีบ้านอยู่ มาบอกว่าบ้านหลังเดียวอาตมาไม่พอ แต่มาอยู่ตรงนี้ มีบ้านไปทั่วประเทศเลย เนี่ยเพราะโยมพ่อ เขาหวังว่าจะให้เป็นที่พึ่งอาศัยแต่อาตมาบอกว่า ตรงนั้นบ้านหลังเดียวอาตมาอยู่โอ้โหอาตมา รู้สึกเลยมันน้อยไป อาตมามาอยู่เนี่ยมาบวชแล้วอาตมามีบ้าน ทั่วประเทศยังไม่ถึงทั่วโลกนะ <laughs> แค่ทั่วประเทศก็เยอะแล้วไปเหนือก็ไปเนี่ยตรงนั้นก็เป็นบ้านเชียงรายเชียง ลานนาไป ภูผาก็เป็นบ้าน เนี่ยมาอะไรก็ทางอีสานโอ้บ้านลาด ศรีสะศรีมาเหมือนบ้านหมดเลยไปทางใต้ยังเป็นบ้านเลย นะทุกที่หรือแม้แต่บางที่ที่เรา ไม่ได้เป็นบวรก็ตาม แต่ถ้าเราไปแล้วไปนอนตรงไหนตรงนั้นก็เราก็บอกว่านี่บ้านฉัน นี่บ้านของฉัน ฉะนั้นคนที่ เสียดาย บ้านหลังเก่าๆหรือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ ก็จะเป็นความรู้สึกว่าไม่อยากจะทิ้งสิ่งเหล่านั้น ไม่สามารถทิ้งสิ่งเหล่านั้นได้แต่ถ้า เข้าถึงแล้วใจที่หลุดพ้นได้แล้วจริงๆจะเห็นเลยว่า มีบ้าน ที่ยิ่งใหญ่กว่า รออยู่อ่ะเจริญธรรมทุกๆคน บ่ายโมงครึ่งมาประชุมนะวันนี้ไม่มีโรงงาน บ่ายโมงครึ่งคนที่ต้องวิกลับคนที่มาใหม่ มาพูดคุยกัน มาเล่า